ต้นนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ข้างบนแล้วก็ตกแต่งข้างล่าง ครับตรงตกแต่งข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับก็ไม่ค่อยเท่ากัน ครับเพราะ ผมเป็นคนตัด เออง่ายๆนะครับผมตัดเร็วเกินไป มันก็เลยไม่ค่อยเท่ากัน ขึ้นมานะครับก็จะเป็นต้นที่ยังตัดไม่เสร็จนะครับ โอเคครับ นี่คือต้นที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ เป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของน้องวิว Channel สำหรับคลิปนี้น้องวิว Channel ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ